สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเกม The Dragon Traveler นะครับ เป็นเกมแนวแฟนตาซีนะครับ วันนี้เรามาลองเล่นกันดูครับ เป็นเกมใหม่ เพิ่งมาออกมาได้ประมาณสองวันนะครับ วันนี้ลองเล่นดูเป็นตัวแรกเลยวันนี้ ลองลองดูครับว่าเนื้อหาภายในเกมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ และช่วยติดตามช่อง Panda Game Channel ด้วยนะครับ ครับเริ่มเกมกันเลยครับ เริ่มเกม
これじゃあキリがない。
ฮะวันนี้
そうだ、あの一番大きいスライムを倒せばいいんじゃないかな。
ในเรื่องครับเริ่มเข้าในเรื่องเลยวันนี้แล้ว มาถึงก็ให้ต่อสู้เลย ถ่ายถ่าย
奥義を発動したいエリアに私のアイコンをドラッグして離せば奥義を発動できるわ。報いを受けなさい。
ท่าไม้ตาย เป็นระบบการเล่นนะฮะ
絶対に王国を救ってみせるわ。
เราจะเริ่ม เริ่มสอนก่อนเลย เจ้าหญิงในชุดเกราะซิกฟีดนะครับ ไปด่านต่อไปเลย ทีแรกก็เริ่มต่อสู้เลยด่านแรก
<laughs> 私だってやればできるのよ。
ซิกฟีด เจ้าหญิงอย่างฉันเก่งอยู่แล้ว
誰か
ช่วยด้วย
助けて。ベルの声だわ。
เอ๊ะ
ベル、
เสียงขอความช่วยเหลือ
待ってて。すぐ行くわ。
ของเวียเหรอ เวียอดทนไว้ ฉันมาแล้ว
橋の向こう側からだ。
เฮ้ย ดูผิดปกติ ไปดูกันเถอะ ท้าทายเต็นหน้า โอ้โห เฟรลี่เลยเนี่ย โอ้โห
おい妖精、壁画の秘密を教えろ。
เฟรลี่น้อย
さもないと痛い目に遭うぞ。
บอกมานะว่าความลับของ ภาพผนังคืออะไร ไม่งั้นเจอดีแน่
そうだそうだ。
พี่ใหญ่พูดถูก
離して。姫様が来たら
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
あなたたちはおしまいですよ。
ไม่งั้นถ้าเจอเจ้าหญิงมา พวกคุณจะซวยแน่
脅しのつもりか。
อาฮาแฟรี่น้อย
生意気な妖精だ。
ใกล้ตายแล้วยังมากล้าขู่เราอีกเหรอ
何をするんですか。
พวกคุณนี่มันเลวอะ
えいさ、ほいさ。
お前たち、
คุณสองคนเจ้าหญิง
姫様。
แบทเทิล
やってやる。
สรุปมันจะใช้ไม้สู้จริงใช่ไหมเนี่ย กับลิมครับกับลิมซิดซีด
姫様、お怪我は？
เฟรรี่นำทาง เฟรรี่นำทางเข้าร่วม
私が治癒の風で癒しましょう。
ฉันใช้สายลมรักษาบาดแผลคุณเถอะ
癒しを。
ภาพสวยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าโกหกเลย
迷子ですか？
โอ้ชนะ
私についてきてください。
เลเวลสองภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ เฟรรี่นำทาง เวีย
姫様、
ฟาบาท
こちらの方が姫様が救出したという悪竜様ですか？
ท่านนี้คือมังกร ร้ายที่ท่านช่วยออกมาเหรอ
古本。
อือหือฉันเอง
我こそがまさに伝説の悪竜である。
แหวนจู่ๆก็เรืองแสง
指輪が光り出した。
壁画に何か現れたわ。
เอ๊ะ ภาพวาดบนผนัง
壊滅のそ、死は栄光の冠。まさか。
นั่นมังกร
へえ、これってそんな名前がついてたの？
มันชื่อเรียกแบบนี้เหรอ มันก็แค่หนึ่งในของสะสมของฉัน
まあ、数あるコレクションの一つなんだ。
シグムンド殿下も神髄こと。
ฉันคิดว่า
死は栄光の冠。
ต้องแจ้งข่าวนี้ให้เขารู้เดี๋ยวนี้
まさか。シグムンド殿下はあそこです。
ชิกุมุตอยู่ข้างหน้า ถ้าออกเสียงผิดยังไง บอกคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าออกเสียงยังไง
お前たちにこの俺を止められると思うか？
เฮ้อ แค่คนพวกนี้คิดจะกักขังฉัน
俺様には手下がいるぞ。
ฉันยังมีลูกน้องอีก โก
お前なんか怖くないぞ。
คุณมีคนน้อยกว่าโก
に対いち。そうだそうだ。
พี่ใหญ่ นับถูกแล้ว
雑魚は所詮雑魚。
พวกกระจอกแบบนี้ต่อให้มาอีกสิบคนก็ไม่มีประโยชน์
何人いようが同じだ。
兄さん、助けに来たわ。
พี่ฉันมาช่วยแล้ว
ジークフリート姫が来やがったぞ。
เจ้าหญิงซิกีโก มาถึงที่นี่เลยกู แบทเทิล
ぶっ飛ばしてやる。ぶっ飛ばしてやる。
報いを受けなさい。絶対に王国を救ってみせるわ。
ด่านแรกๆง่ายๆ
それは
นั่นคือแหวนแห่งการปกครองเหรอ
闘魚の指輪。
คุณคือมังกรร้ายตัวนั้น
まさかお前があのジーク、こっちへ来い。
ซีฟิตมาทางนี้ กินบุช
聞いて、兄さん。
พี่ฟังนะเมื่อกี้ภาพวาดบนผนัง
トールハンマーのせいで兄さんが死んじゃうか。
ซิกฟิกจะปลดผนึกอย่างไร และคำทำนายแผ่นแผ่นหินบอกกีนุษ
トールハンマーさえ手に入れれば
แค่ฉันมีค้อนเทพเจ้าสายฟ้า
マリュー・ラドンの力など恐れるに足りない。
พลังของพวก มังกรเวทลาดอน ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
兄さん。
พี่ชาย
もういい。それ以上は言うな。
พอแล้วเลิกพูดได้แล้วโอ้โหอ่ะอะไรมาอีกแล้วเนี่ย อืม มันจะสิบแปดบวกไปไหมเนี่ย
ほう、
สมุไรไรเงามืดเอ๊ะ
お前が伝説の悪竜。
คุณคือมังกรร้ายตำนานตัวนั้นเหรอ
それは君に本当の姿を見せてないからだよ。
ดูเหมือนคนทั่วไปไม่มีผิดเลย
君を。
抜け抜けた
เฮ้อมังกรเจ้าเล่ห์
ずる賢い悪竜め。
คุณหลอกเจ้าหญิง แบบนี้เหรอ
そうやってひ
ブレードハート。
เบลฮาร์ด
勝手な真似は許
เลิกก่อกวนได้แล้ว
ブレードハート、ジークを頼んだ。
ไม่ใช่ เบลฮาร์ด คุ้มครองเจ้าหญิงให้ดี สมุไรเงามืดเข้าร่วมทีมแล้ว
見てください。モンスターが残したお宝です。
ไปดูสิครับว่าสมบัติที่ปีศาจทิ้งไว้
全部もらっちゃいましょう。
เรารวบรวมมาที่นี่กันเถอะ นี่คือครับ ฟังก์ชันต่างๆ อ่า และกดรับ เล่นวันแรก
新しい仲間が加わりました。見に行きましょう。
แล้วก็มีเพื่อนใหม่เข้าร่วมแล้ว ดูสถานการณ์ของของเขากันเถอะ
ステージが進むにつれて
อัปเกรด
敵は強くなっていきます。長押しで続けてレベルアップできます。もっとレベルを上げてみましょう。
สามารถกดค้างต่อเนื่องนะครับอัพเลเวลได้
メインクエストに戻ってレベルアップに必要な経験値を手に入れましょう。
ไปใน กลับไปในเรื่องหลักเพื่อเรารับ เอฟ พี มา
アサシンは対象の位置にいる敵を優先して攻撃します。まずは。
เราสามารถตั้งทีมได้นะครับ ใช้ในการต่อสู้ เริ่มการต่อสู้ Battle
影武者のアイコンを攻撃目標にドラッグして
ลากรูปซามูไรเป้าหมายโจมตีท่าไม่ตาย
奥義を発動し
ครับ
影のごとく。
癒しを。
飛ばしてやる。
人は皆死ぬ。
ครับเริ่มสั่ง ดูดูไปก็อัพไวอยู่นะครับเนี่ย
兄さんはもう
พี่ชาย
橋を渡ったかもしれないわ。
น่าจะข้ามสะพานไปแล้ว
私たちも行きましょう。
เราตามไปดูกันเถอะ ซีฟิต
手離したら許さないわよ。ありがとう。
ขอบคุณนะ
こっちよ。遺跡への近道なの。
ไปทางนี้เถอะทางนี้เมืองโบราณเหมือนกัน
親分、このハンマーは危険そうだぜ。
กอบลินหัวหน้าค้อนอยู่นี่อันตรายมาก
触らない方がいいんじゃないか。
เราอย่าไปแตะมันเลย
そうだそうだ、
หัวหน้าค้อนนี่อันตรายมาก
親分、ハンマーは危険だ。
แต่ว่าพี่ใหญ่ของฉันพูดถูก
お前たちは言われたことをやれ。
ใครทำอะไรก็ทำ ช้าๆจะโยนพวกคุณให้หมูกินซะ
グズグズしてると豚の餌にするぞ。
เรียบร้อย
トールハンマーはあそこよ。
ตายฟรีครับท่าน ค้อนเจ้าไฟฟ้าอยู่ตรงนั้น
トールハンマーは渡さないぜ。
กอบลิน
大声出すやつ見つけたぜ。
ค้อนเทพเจ้าสายฟ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้พูดเสียงดังจนฉันได้ยิน
はあ、やっぱり拳で解決するしかない。
สุดท้ายก็ต้องใช้หมัดแก้ปัญหาสินะ เริ่มต่อสู้ เชิญ
盛り上がってるかい。ぶっ飛ばしてやる。ぶっ飛ばしてやる。
報いを受けなさい。
เราสามารถลากได้นะครับ
癒しを。迷子ですか？私についてきてください。
โอเค ใช้มีดนำทาง หนึ่งถึงหก
見て、トールハンマー。
ดูสิค้อนเทพเจ้า อืมเทพทหารยักษ์
癒しを。報いを受けなさい。
อือหือ เอช พี เยอะจริงๆ
デカブツめ、
แกตัวนี้คู่ต่อสู้ของแกคือฉัน
お前の相手はこの俺だ。
อันนี้มาปิดงานนี่หว่า
感じ
ฉันเห็นเป็นพลังกำลังหล่อไหลในร่างกายของฉัน
る無敵の力が湧いてくる。
อันนี้มาลาฟนี่หว่า
兄さん、あの予言がもし本当なら。
พี่ชายคำทำนายนั้น
それが運命ならば
นี่ถ้าเป็นโชคชะตาก็ฉันยอมสู้
俺は受けて立つ。
จนถึงที่สุด กลายเป็นทอไปแล้ว
お前ごときが俺を倒せるとは思うな。
กีนุสมุช อืมนี่อะไรอ่ะ
これは何だ？
召喚剣のようです。
เดี๋ยวเหมือนจะเป็นตัวอัญเชิญนะ
どうしてこんなところにあるのでしょうか。
มันอยู่ตรงนี้ได้ไง เป็นแค่ไป อัญเชิญเหล่าฮีโร่ทุกมุมโลกเข้ามาเป็นคู่จริง ฟังก์ชันใหม่มาแล้ว โอ้โห กาชาครับ มีสิทธิ์เสียตังค์สูง แมป
この森は私が守る。
หลอดแห่งผืนป่า โอเบอรอนนี่ โอเบรอนนี่ ตัวใหม่ ตัวใหม่ น่าจะเป็นเผ่าเอลนะครับเนี่ย
リングベアラー、あなたの召喚に応じて参上しました。
ผู้ถือแหวนฉันอยู่ที่นี่เพราะได้ยินเสียงอัญเชิญของคุณ
やった、仲間が増えた。
ดีมาก คุณมา
君も一緒にラドンを倒しに行こう。
ปราบลาดอนกับเราเถอะ โอเบรอนนี่เข้าร่วมทีมแล้ว
リングベアラーとは何のことでしょうか。
เขาเรียกคุณว่าผู้ถือแหวน นี่เป็นคลาสลับอะไรเหรอ
闘魚の指輪を持つ者が
หรือว่าเป็นคนมีแหวนแห่งการปกครอง
リングベアラーってこと？
คือผู้ถือแหวน
リングベアラ
ผู้ถือแหวนเขาดูเหมือนชื่ออันทรงเกียรติของฉัน
ー？呼び名がまた一つ増えちゃったな。へへへ。
จะมีคำนำหน้าเพิ่มอีกแล้วสินะ
兄さんはきっと魔竜ラドンを探しに行ったんだわ。
พี่ชายต้องไปหามังกรเวทลาดอนแล้วแน่ๆ
我が槍を受けよ。
สามารถสกัดฮีโร่นักฆ่าของศัตรูแป๊บเดียวได้ เลือกเป้าหมายโจมตีเตรียมเป็นตัวเอง
シールダーは敵の朝。
แบทเทิล
突撃だ。ぶっ飛ばしてやる。
癒しを。
後ろに隠れろ。
森の怒りを。
突撃だ。
影のごとく。
ぶっ飛ばしてやる。
人は皆死ぬ。
เร็วอัพ เบลฮาร์ดได้ถึงถึงแปดแล้ว
盛り上がってるかい。
影のごとく。
ぶっ飛ばしてやる。
人は皆死ぬ。
このバリアはラドンが張ったんだ。
เพื่อขัดขวางเรา ลาดอนถึงกับสร้างบาเรียขึ้นมา อือหือ
私は運命の使者。
เทพตะเกียงพิเศษ ฉันคือทูตแห่งโชคชะตา
リングベアラーよ。
ผู้ถือแหวนเอ๋ยคือทรัพยากรแห่งโชคชะตา
運命の天秤は今、あなたに傾いたわ。
กำลังเอนเอียงมาหาเจ้า
魔竜の障壁が。
กำแพงแห่งมังกรปีศาจขัดขวาง
おかしいですね。このシーンはスキップできないのでしょうか。
เส้นทางสำคัญ คุณต้องเสริมสร้างการรับรู้และคว้าโอกาสนี้ให้ได้
ちょっと、今大事な話をしているんだから、
นี่ตอนที่คุณเองกำลังปรับแนวคิด
スキップしようとしないで。
กับคุณคุณต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงด้วย
急いでるから手短に話してくれない？
ตอนนี้มีเรื่องด่วนที่ต้องจัดการที่ต้องทำ คุณพูดสั้นๆได้ไหม
私は運命の、
คือทูตแห่งโชคชะตา
それは
変わった人だな。
ผู้ถือแหวนเอ๋ย เส้นทางของคุณเลือกคือแนวโน้มในอนาคต
あなたの道は未来への道。
ยอมรับพลังจากโชคชะตาเถอะ
さあ、この運
運命の使者があんな態度じゃ、
ท่าทางของของคุณไม่กลัวโดนตัดออกจริงๆนะ
いつかお役御免にされちゃうよ。
運命の砂時計を使うと時間をスキップできるようです。早速使ってみましょう。
ว่าตอนนี้จะได้ของ
もう少しで兄さんに追いつくわ。急ぎましょう。
พี่ชายอยู่ข้างหน้าเรารีบไปกันเถอะ ก่อนจะไป อ่า เนี่ย อือหือ มังกรสามหัว ไม่ใช่บูอายใช่ไหม เออบูอายมันสีขาวนี่นะ
ラダン。
ลาดอนกำชั่ว
黙りなさい、魔竜。
หยุดพามได้
身の程。
ไม่เจียมตัว
約束は必ず守ってみせる。
เรื่องสัญญาไว้ ฉันจะเป็นคนรักษาคำพูดเสมอ
リングベアラー、勝利の栄光は
มาเพราะเสียงอัญเชิญของผู้ถือแหวน
我らと共に。
นำพาแสงสว่างมาชนะคุณ
異界の神を召喚する。
ลาดอนอัญเชิญเทพจากต่างแดนเลยเนี่ย
これが闘魚の指輪の力か。
พลังของเจ้าของแหวนแห่งการปกครอง ซี จี สวยมาก
うぬら眠らず。
ชีวิตและแหวน เอาละ เขาสู้กับมังกรแล้วคราวนี้ สู้กับบอส อันนี้ไม่ใช่หมาหมู่ใช่ไหม มังกรมันตัวใหญ่ใช่ไหม เราถึงต้องนี่สู้
癒しをあなたのために踊るよ。
影のごとく。
正義の名の
ご機嫌私を見な。
私を見なさい。森の怒りを。
点火テスト。
報いを受けなさい。神を冒涜した罰だ。
大自然。
癒しをために踊るよ。
正義の名の
私を見なさい。
悪に裁きを。
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ในที่สุดก็จบลงแล้ว ไม่จบได้ไงก็เล่นลุมซะขนาดนี้ โอ้โห อ้าว พี่ชาย ซิกฟิกฉันทำได้แล้ว
兄さん、
พี่ชาย
今手当てしてあげるから。
พี่ต้องปลอดภัย ฉันรู้ตั้งนานแล้วว่าคนที่ดึง ค้อนเทพเจ้าสายฟ้าจะต้อง
ミッドハイムを
มีเป็นแฮม คุณต้องมอบให้คุณ
頼んだぞ。
อ้าว จบเศร้าซะงั้น
兄さん。
น้ำตาท่วม
厳冬来たりて
เบลูฮิเด
魔竜狂乱する。
ฤดูหนาวกำลังมาเยือนมังกรปีศาจเต้นรำอย่างฟ้าคลั่ง
神々の黄昏が訪れし時、
เมื่อพลบค่ำแห่งจุดจบมาถึง
いかなる生命も破滅の終わりを迎える。
ทุกชีวิตต้องเผชิญหน้าจุดจบแห่งการของการทำลายล้าง สุดท้ายเจ้าก็ปลด
リングベアラー、
ผนึกออกมาผู้ถือแหวน
お前はついにふ、私は魂の導き手、
ฉันคือผู้ผู้นำทางจิตวิญญาณ
バルキリーのブリュンヒルデ。
บรุนฮิเดน นักรบสาว
ラドンの降臨は
การมาของลาดอนเป็นเพียงสัญญาณจางของพลบค่ำผู้ถือแหวน
ラグナロクの兆しに過ぎない。リングベアラー、このすべては
มีแต่คุณเท่านั้นที่จะแก้ไขทุกอย่างได้
お前。
ラグナロク。
พลบค่ำแห่งจุดจบกันเลย
どうやってそれを阻止すればいい？
แต่ฉันจะหยุดทุกอย่างได้อย่างไร
ラグナロクを阻止したければ、
ถ้าต้องการหยุดพลบค่ำแห่งจุดจบต้องรวบรวมแหวนทรงพลังที่สูญหาย
失われた指輪を集め、玄海山の頂上へ行くといい。
และ แล้วไปยังยอดเขา ภูเขาลูกมายา
勇者の、さあ、
มาเถอะ
玄海山へ通じる虹の橋が架けられた。
เปิดสะพาน เรนโบว์ ของภูเขาลูกมายาให้คุณแล้ว
お前ごときが俺を倒せると思うな。
เสร็จสิ้นภารกิจ การเติบโต เปิดฟังก์ชันใหม่ ตำแหน่งที่ห้า ในบทที่สองคุณสามารถลงฮีโร่ได้ห้าตัว เอาละครับ ถือวันนี้ถือว่ามันเป็นการรีวิวเกี่ยวกับการเล่นในครั้งแรกของ Dragon Traveler นะครับ เกมใหม่ครับ เพิ่งลงมา ถือว่าสวยมากครับ ในเรื่อง แล้วก็ส่วนเรื่องราวต่างๆในเนื้อเรื่องผมว่าน่าติดตาม เอาไว้ ต่อต่อไปผมจะลงคลิปเกี่ยวกับ Dragon Traveler อีกนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาเป็นสมควรแล้วครับ ตอนนี้ก็ขอจบการรีวิวและการเล่นของ Dragon Traveler ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามรายการช่องของ Panda game channel ด้วยนะครับโปรดติดตาม กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ